นี่คือข้อมูลจากเว็บไซต์ ที่ติดตามเรื่อง ข้อมูลทางการทหารทั่วโลกครับ นะเป็น power index นะความเข้มแข็งของกำลังรบประเทศต่างๆก็จัดอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าประเทศทั่วโลกฮะ นี่ ถ้าเอาเฉพาะในอาเซียนเรา นะ อินโดนีเซียเนี่ย เข้มแข็งอยู่ในอันดับที่สิบสามของโลกนะฮะ
อืม
เวียดนามอันดับที่ยี่สิบสามของโลกฮะ นี่คือกองทัพนะฮะ ไทย อยู่อันดับที่ยี่สิบห้าของโลก ฟิลิปปินส์ อันดับที่สี่สิบเอ็ดของโลก มาเลเซียอันดับที่สี่สิบสอง ส่วนกัมพูชา อยู่อันดับที่เก้าสิบห้าของโลก
ค่ะ
นะ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบ ไทยกัมพูชาเลยเอาสองประเทศเปรียบเทียบกันเลย นะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปรบกับกัมพูชานะต้องย้ำกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเป็นข้อมูลที่หลายท่านสนใจอยากจะรู้ตอนนี้ ถ้าเทียบไทยกับกัมพูชา นะก็สามารถเทียบด้านต่างๆได้เลยฮะ เขาเทียบให้ทีละด้านเลยแต่ข้อมูลบางข้อมูลก็ไม่อัปเดต นะเรื่องของ ความเข้มแข็งอยู่อันดับเท่าไหร่เนี่ยก็อันดับเราให้ดูไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ไทยอยู่อันดับยี่สิบห้าของโลกกัมพูชาอยู่อันดับยี่สิบอันดับเก้าสิบห้าของโลก
ค่ะ
นะแล้วก็ข้อมูลเรื่อง คนนะ
อืม
รวมไปถึงกำลังพล คือไทยเลยกินขาด
ค่ะ
ประชากรก็เยอะกว่าไทยเราในสีน้ำเงิน
ค่ะ
กัมพูชาสีแดงก็ทำเป็นเหมือนขีดพลังอะ
เออ ทำเป็น ranking เลยนะ
เห็นไหม ทำเป็นพลังว่าไทยเราเนี่ย
ค่อนข้างเยอะกว่า
มากกว่ากัมพูชาขนาดไหน
ค่ะ
ของไทยเราคือขีดสีน้ำเงิน
ค่ะ
กัมพูชาในสีแดง
ค่ะ
เห็นว่าน้ำเงินเต็มพืชเลยนะทั้งจำนวนประชากรนะทั้งกำลังรบนะ รวมไปถึงเรื่องงบประมาณเรื่องเงินด้วยทีนี้ เมื่อสักครู่ manpower อันนี้ financial
อืม
งบกลาโหม
ค่ะ
นะเห็นไหมรวมไปถึงเรื่อง เอ่อ ทุนสำรอง
ค่ะ
นะคือไทยเราเนี่ย เยอะกว่าเยอะอะ
เออ
สีน้ำเงินเนี่ยเกือบเต็มอะ
ค่ะ
นะ แล้วก็เรื่องของ Air Power ก็คือเรื่องกองทัพอากาศ
อือฮึ
คือกองทัพอากาศเนี่ยไทยเราเนี่ยกินขาดมากฮะ
ค่ะ
กัมพูชาตามข้อมูลนี้นะไม่มีเครื่องบินขับไล่ฮะ
อืม
มีเครื่องบินรบแต่เป็นเครื่องบินแบบอื่นไม่ใช่เครื่องบินขับไล่
ค่ะ
นะ นี่คือเรื่อง อากาศ ส่วนภาคพื้นดินนะ นะก็มีทั้งเรื่องของรถถังฮะ รถถังเนี่ย
สูสีไหมคะ?
กัมพูชา เป็นด้านที่
มากกว่านิดหนึ่ง
ใกล้เคียงกับไทย นะมากที่สุด
ค่ะ
นะ เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลเข้าใจว่าหลายปีแล้วแต่ไทยเราเนี่ยนะ ก็มีรถถังอีกหลายแบบอะ
ค่ะ
นะอันนี้คือเรื่องรถถังเนี่ยถือได้ว่าใกล้เคียงกัน นะตามฐานข้อมูลนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าดูถัดไปอีกนะเรื่องกองทัพเรือทีนี้ นะทั้งสองฝ่ายไม่มีเรือดำน้ำเรือดำน้ำอยู่ด้านล่างนะ แต่ว่าเรือรบไทยเยอะกว่าเยอะฮะ นะ นี่คือข้อมูลแบบคร่าวๆไงวัดกำลังรบกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเวลาตัดสินใจจะรบกันเนี่ยดูแค่นี้แล้วเลยไม่ใช่ กัมพูชาเขาก็มีคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกับเขา มีชาติมหาอำนาจหนุนหลัง นะ แล้วไทยเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นการจะรบเนี่ย เริ่มรบเนี่ยมันไม่ยาก
ค่ะ
แต่จบเนี่ยลำบาก รวมไปถึงผลกระทบจากประเทศอื่นๆที่จะถาโถมเข้ามา แล้วถ้าเปรียบเทียบในอาเซียนฮะ ถ้าโดยภาพรวมเอาเฉพาะในอาเซียน เนี่ยถ้าจัดอันดับนะ อันนี้จากอันดับท้ายสุด นะขึ้นไปอันดับหนึ่งของอาเซียนในแง่ของความเข้มแข็งของกองทัพ เห็นไหม ลาวกัมพูชามาเลเซียเมียนมา เมียนมามีเรือดำน้ำด้วยนะฮะ
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์
สิงคโปร์
นะ
สิงคโปร์นี่มี เอฟ สามสิบห้า ด้วยนะ อ่า แล้วก็ไทยแลนด์
ไทย นะแต่ว่าที่ แข็งแกร่งกว่าไทยคือเวียดนาม
อืม
แข็งแกร่งกว่าเวียดนามคืออินโดนีเซีย
โอ้ อินโดนีเซียแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน
โอ้โหอินโดนีเซียเนี่ยติดอันดับนะ อันดับไม่ไกลจากอันดับสิบของโลกอะ
ค่ะ
อินโดนีเซีย
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์เรื่องกำลังรบนะแต่ก็อย่างที่ท่านแม่ทัพพูดอะนะ ทหารเนี่ยรบได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้ารบต้องชนะ แต่แน่นอนมันจะมีผลกระทบแล้วตอนนี้สถานการณ์ปกติ
ค่ะ
นะเป็นการซ้อมรบเพื่อพร้อมรบ
ใช่เลย
ตามสถานการณ์ปกติ
ค่ะ
อันนี้ท่านแม่ทัพภาคที่สองก็เหมือนกับแบนเนอร์นี้ฮะ นี่ กองทัพภาคที่สองพร้อมแล้วที่จะปกป้องทำรงและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยด้วยชีวิต นี่พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สอง
ค่ะ
นะ คือเอาจริงๆนะคือถ้าจะมีสถานการณ์ตึงเครียดหรือจะรบกันเนี่ยทหารเขาคงไม่ประกาศหรอก นะว่าจะรบแล้วนะอย่างเงี้ย
อา
รวมถึงฝั่งกัมพูชาด้วย
ค่ะ
นะแต่สถานการณ์ต้องยอมรับว่าตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมทุกภาคส่วนจริงๆนะแต่ว่าเรื่องของความร้อนระอุเนี่ยประเด็นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
จากการที่มีการซ้อมรบจากการมีการเตรียมความพร้อมฝ่ายปกครองโรงเรียนต่างๆเตรียมความพร้อมแม้กระทั่งเรื่องหลุมหลบภัย
ค่ะ
นะเราเห็นเด็กๆนะผู้ใหญ่บ้งผู้ใหญ่บ้านนะเตรียมพร้อมรับนะหลุมหลบภัยอ้าวถ้าเกิดสงครามเราเข้าตรงนั้นตรงนี้นะ คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเป็นการเตรียมพร้อมเต็มพิกัด เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น นะแล้วจะต้องรบกันจริงหรือเปล่า
อื ม
วันนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์แม่ทัพ
ใช่ค่ะแม่ทัพคนนั้นคือแม่ทัพภาคสองนะคะพลโทบุญสินพาดกลางค่ะวันนี้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าว TOPNEWS ท่านยืนยันว่าความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสถานการณ์ยังอยู่ในภาวะปกติแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการปล่อยข่าวออกมานะคะว่ามีทหารตชดกัมพูชาเคลื่อนกำลังพลมาประชิดแนวชายแดนไทยมากันสองคันรถหกล้อมีอาวุธครบมือท่านบอกว่าจากการตรวจสอบของกองทัพทุกอย่างเป็นไปตามปกตินะคะไม่ใช่การเคลื่อนกำลังพลเข้ามาใหม่อาวุธทุกอย่างของกัมพูชาอยู่ในที่ตั้งปกติค่ะ แม่ทัพภาคที่สองยังเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้บังคับบัญชาสองฝ่ายทั้งไทยและกัมพูชาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอยู่ตลอดค่ะต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันว่าเราอยู่พื้นที่ตรงไหนและขอให้รักษาข้อตกลงของพวกเราทั้งสองประเทศไม่ให้มันบานปลายไปสู่การสู้รบเพราะถ้ามีเหตุให้ต้องใช้กำลังเนี่ยผลกระทบที่จะตามมาก็คือเรื่องของการค้าแนวชายแดนประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรง
ครับ
ส่วนประเด็นที่ว่ามีการแชร์ข่าวว่ากองทัพกัมพูชาเนี่ยมีอาวุธใหม่ด้วยได้อาวุธจากต่างชาติเข้ามาเสริมท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับฟังได้นะคะแต่ก็ต้องมีการพิจารณาและกลั่นกรองจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติแต่ละกองทัพแต่ละประเทศเขาต้องจัดหาอาวุธเพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะเหมือนกับประเทศไทยค่ะประเทศไทยแล้วก็มีการอัปเกรดอาวุธอยู่ตลอดให้ทันกับตามยุคตามสมัยส่วนเรื่องของการซ้อมรบมันมีกระแสข่าวถึงขนาดที่ว่ากำชับไปยังกองทัพกำลังพลห้ามลาห้ามหยุดยืนยันว่าประเด็นเหล่านี้ไม่จริงนะคะขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะว่ากองทัพบกแลกเปลี่ยนข้อมูลกับกำลังพลแลกเปลี่ยนข้อมูลกับกองทัพอากาศที่พร้อมสแตนบายปกป้องอธิปไตยและน่านฟ้าของไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยทีนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจให้ฟังเสียงพลโทบุญสินเพื่อให้ทุกคนเนี่ยอุ่นใจขึ้น
ปกติครับไม่มีอะไรปกติ เหตุการณ์ปกติเพียงแต่ว่า เรามีการเตรียมพร้อมเป็นสัปดาห์แห่งความพร้อมรบของกองทัพภาคที่สองครับ สามารถที่จะปฏิบัติทันทีเมื่อผู้บัญชาสั่งในทุกพื้นที่ นะครับแต่ตอนนี้ ความขัดแย้งตามแนวชายแดนยังไม่มีอะไรครับต่างฝ่ายต่าง ก็เข้าใจเงื่อนไขซึ่งกันและกันว่า เราอยู่พื้นที่ตรงไหนแล้วก็ขอให้ รักษาความตามข้อตกลงของพวกเราทั้งสองประเทศ เราในฐานะหน่วย ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยพี่น้องประชาชนสถาบันหลักของประเทศชาติ เราก็ต้องทำอะไรให้พี่น้องได้เชื่อมั่นว่า กองทัพของเราเนี่ยพร้อมที่อยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ เป็นเสาหลักให้กับประเทศชาติได้ครับชนะอยู่แล้วครับ ทุกที่ทุกเวลาครับ แต่ต้องรอคำสั่ง จากผู้บัญชานะครับตามลำดับชั้นแล้วก็พวกเราพร้อมอยู่แล้วครับ
ปัจจุบัน